ครับ
พาไปดูปมร้อนทางการเมืองปม 8 ปีนายกรัฐมนตรี วันนี้ก็มีกลุ่มมวลชนออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง บางกลุ่มก็จะเคลื่อนไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อที่จะไล่นายกรัฐมนตรี ขณะที่การประชุมครม.วันนี้เข้าไปในทำเนียบด้วยความยากลำบากครับ เพราะต้องฝ่าทั้งแท่ง barrier แล้วก็รั้วลวดหนามครับ เนี่ยครับนี่เป็นบรรยากาศของการชุมนุมของกลุ่มการเมือง วันนี้มีเครือข่ายแรงงานกว่า 10 กลุ่ม บุกมาที่หน้าทำเนียบรัฐบาลทำกิจกรรมเผากระดาษเป็นสัญลักษณ์เชิงนโยบายที่พวกเขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำตามสัญญา โดยเฉพาะค่าเรียกร้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 425 บาทครับ จุดนี้มาทำกิจกรรมใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าตำรวจเข้ามาแจ้งบอกว่ามันผิดกฎหมายนะ ขอยุติการชุมนุม เห็นไหมฮะ ในระหว่างมีมวลชนมาหลายมวลชนเนี่ย ดูสิครับ ตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
2 ชั้นเนี่ยเอามาเรียงกันเนี่ยสูง 5 เมตร รอบทำเนียบรัฐบาลเลยนะ ตั้งแต่เชิงสะพานมัฆวานฝั่งสะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วก็ต้องฝั่งประตูอรไทยครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี นายกก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมครับ ก่อนการประชุมนักข่าวก็ไปเจอบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณลงมาจากรถ นักข่าวก็กรูเข้าไปถามทันทีเลยว่าลุงป้อมหวั่นวิตกกังวลไหมที่มวลชนจะมาบิ๊กป้อมบอก ไม่วิตกกังวลเลยนะ แล้วก็ยิ้มแย้มบอกกับนักข่าวอย่างสีหน้าสดใสเลย แล้วก็ไม่มีหน้าทีเคร่งเครียดอย่างไรนะครับ การประชุมครม.เนี่ยใช้เวลาสักประมาณครึ่งวัน หลังจากนั้นนายกก็เดินออกมาครับ นักข่าวก็พยายามสอบถามกังวลหรือไม่เรื่องปม 8 ปี นายกหันมามองกับผู้สื่อข่าว แล้วก็บอกว่าเจ็บคอ
อุ้ยนึกว่าหันมาตอบ
เจ็บคอไม่ตอบก่อนจะเดินขึ้นไปตึกไทยคู่ฟ้าทันทีครับ จนกระทั่งสักประมาณบ่ายโมงเศษนายกก็ขึ้นรถตู้ออกจากทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ใช้ประตูฝั่งสะพานมัฆวานรังสรรค์ทันทีเลยนะครับ เพราะว่ารอบทำเนียบรัฐบาลเนี่ยใครจะเดินทางไปย่านนั้นตรวจสอบเส้นทางด้วยนะ เพราะว่ามีทั้งรั้วลวดหนาม มีทั้งตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็มีจุดสกัดนะครับนี่ฮะตำรวจบอกว่าถ้าใครไม่มีธุระปะปังอ่ะอย่าไปเส้นนั้นเลยนะ เอาประเด็นเรื่องปมร้อนวาระ 8 ปีของนายกรัฐมนตรี ก็มีคำชี้แจงจากรองนายกวิษณุเครืองาม ชี้แจงในวงประชุมครม.บอกว่า มี 3 แนวทางนะ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะนัดพรุ่งนี้ว่าจะรับหรือไม่รับ ต้องรอดูแนวทางนะ อาจารย์วิษณุบอกแบบนี้ครับ ถ้าไม่รับคำร้องนายกก็ทำหน้าที่ได้ตามปกติ แนวทางต่อมาถ้ารับคำร้องแต่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
นายกก็ทำงานต่อตามปกติ แนวทางที่ 3 ถ้ารับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ คนที่จะมาเป็นนายกรักษาการก็คือบิ๊กป้อมพี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์
อืม
แต่บิ๊กตู่ยังนั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้
ครับ
ร่วมประชุมครม.ได้
อ๋อ
อ้าว
เพราะเนี่ยกฎหมายคือเขาเฉพาะตำแหน่งนายก 8 ปีไง แต่ไม่เกี่ยวเก้าอี้รัฐมนตีรี
ไม่เกี่ยวกับรัฐมนตร
เอ๊ะแบบนี้เท่ากับว่านายกก็จะมาเป็นลูกน้องบิ๊กป้อม
ใช่ ถ้าเป็นแนวทางที่ 3 นะ
อ่า
อืมอืมอืม
รอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพรุ่งนี้จะวินิจฉัยว่าจะรับหรือไม่รับและจะ
ครับ
ค่ะ
มีคำสั่งอย่างไร ถ้าเป็นแนวทางที่3เนี่ยบิ๊กตู่ยังร่วมวงประชุมครม.ได้นะ แต่วันนี้เนี่ยครับอาจารย์วิษณุก็ยังฝากย้ำกับข้าราชการบอกว่าอย่าเกียร์ว่างนะ ขอให้ทำงานตามปกติไม่ต้องกังวลปม8 ปีนายกจะกระทบปัญหาต่อการบริหารประเทศหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ รอฟังความเห็นจากศาลรัฐธรรมนูญก่อนฟังเสียงอาจารย์วิษณุครับ
ทุกอย่างมันก็เดินไปตามขั้นตอนปกติ เพราะฉะนั้น การเสนอแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ การเสนองบประมาณ การเสนออะไรก็ยังกรุณาทำต่อไปตามปกติ ใครที่หยุดและไม่ทำอะไรเกียร์ว่างนั่นน่ะ อาจจะผิด157ด้วยซ้ำไป
ส่วนเย็นวันนี้ก็มีการชุมนุมหลายจุดนะครับรอบทำเนียบรัฐบาลคือก็มีแนวโน้มครับว่าหลายคนเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมนายกที่ทำเนียบครับ
ครับ
ที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครก็คือที่เสาชิงช้าครับก็เป็นการชุมนุมของกลุ่มคณะหลอมรวมประชาชนนำโดยจตุพรพรหมพันธ์ครับแล้วก็ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นการรวมกลุ่มของมวลชนที่เรียกว่ากลุ่ม14ขุนพลคณะราษฎรแล้วก็นอกจากนี้ยังมีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวจับตาดูเนาะนักข่าวของเราเนี่ยประจำจุดอยู่แล้วแต่ถ้ามีความเคลื่อนไหวใดๆเดี๋ยวจะมีบรรยากาศสดๆมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วยเพราะว่าตอนนี้คือตำรวจก็ยังตรึงสถานการณ์รอบทำเนียบรัฐบาลไว้อยู่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าร้อนระอุนะปม 8 ปีนะคะว่าตกลงนับจากตรงไหนกันแน่
ครับ
ครับ
คำว่า 8 ปีของนายกเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็ต้องให้ศาลนี่แหละค่ะเป็นคนที่ตีความให้เรานะคะ
ฮะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้